สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆตี 5ครับวันนี้นะครับ ตื่นแต่ตี 5พาหลานชายมาตัดสับปะรดนะครับเพื่อน้องช้างนะครับแล้วก็ อาหารการกินต้องมาก่อนนะครับผมตอนเช้าๆวันนี้ก็มาตั้งแต่ เช้ามืดครับ วันนี้2เที่ยวครับวันนี้สับปะรดด้วยเดี๋ยวจะได้ตัดหญ้าด้วยนะครับช่วงเช้าก็สับปะรดไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวสายๆนะครับจะได้ไปตัดหญ้าต่อนะครับ นี่คือ ถนนหนทางครับที่เราจะไปตัดสับปะรดกันครับเดินทางมาทั้งหมดก็ร่วม30กิโล นะครับไปกลับก็ประมาณ60นะครับผม เป็นหนทางที่เราจะไปตัดสับปะรดกันนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะถึงป่าสับปะรดครับเดินอีกประมาณ 5-6 กิโลนะครับ เป็นชีวิตที่ต้องปฏิบัติเป็นนี้ทุกวันนะครับต้องทำเป็นนี้ทุกวันนะครับ เรา ควานช้างนะครับผมต้องตื่นแต่เช้าๆนะครับ เพื่อให้น้องช้างได้ทานอิ่มนะครับให้มีอาหารการกินที่สมบูรณ์นะครับผม จะอยู่ประมาณนี้ทุกวันนะครับผม เป็นควานช้างนี่ไม่ใช่ ง่ายๆนะครับพี่น้องลำบากนะครับลำบาก จีเรมือเที่ยวตัวเพื่อนนะ จีเรมือเที่ยวเนาะ ในกระจุนด้วยเนาะ ตุก
ไปเที่ยว
เดี๋ยวตุก
แต่เนี่ยเราเป็นเรือกระโปรง
นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูถึงป่าสับปะรดกันนะครับ มาถึงช่วงนี้หมอกเริ่มลงนะครับเพราะว่าอยู่บนเขานะครับ วันนี้เรามาเอาอยู่ที่เทศบาลตำบล อยู่ที่นี่ครับป้าย อยู่เขตเขาไม้แก้วนะครับผม เส้นทางนี้จะไปทะลุ อำเภอ อะไรล่ะเขาเรียก ข้างหน้าเนี่ย นิคม ครับผมไปทางนิคมได้ครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะทะลุนิคมพัฒนานะครับไปได้นะครับเส้นนี้นะครับ นี่คือถนนที่จะไปตัดสับปะรดนะครับ วันนี้ถ่ายรถถ่ายให้รับชมแปลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะพาไปดูใบบุญกัน ชาวบ้านอันนี้ก็ยังไม่ตื่นกันนะครับผมแต่เช้า นะครับนิคมพัฒนานะครับไปเส้นนี้ผ่านนิคมพัฒนาไปนิคมพัฒนาได้นะครับ ถ้าตรงไปอีกก็เข้าระยองนะครับผมเส้นนี้นะครับไปทะลุระยองได้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้ยาวครับยาว เป็นกิจวัตรประจำวันครับทุกวันนะครับต้องตื่นแต่เช้าทุกวันตี 5นะครับตี 5เพื่อมาหาอาหารให้น้องช้างนะครับแล้วก็ ประมาณ 7 โมง 8 โมงก็จะถึงบ้าน 7 โมงก็จะไปตัดหญ้าต่อนะครับ เดี๋ยวก็ถึงไร่สับปะรดแล้วครับ ครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ไกลพอสมควรครับนี่เราถ่ายแค่บางช่วงบางตอนนะครับผม นี่คือถนนหนทางที่จะเข้าป่าสับปะรดนะครับ ป่าประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่ในป่านะครับ บางครั้งก็มาคนเดียวบางครั้งก็มาวันนี้มาสองคน นะครับนี่พาควานบิ๊กมาด้วยนะครับ เป็นป่าสับปะรดที่เราจะต้องมาตัดนะครับซื้อไว้นะครับไร่ละ800 ถึง 1,000นะครับ แต่บางเจ้าขายถูกขายแพงนะครับ ถนนหนทาง
เนี่ยจงอ่างเลย คิดกินว่าคือ ตัดดอกเลือดไปไงตัดตรง
นี่ครับทุลักทุเลงหน่อยพี่น้อง ไล่สับปะรดกันครับ ถึงแล้วป่าสับปะรดของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้ามาสายก็จะร้อน นะครับอากาศ ฤดูหนาวเธอก็ร้อนนะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันถึงไร่สับปะรดกันแล้วนะครับ ครับไร่สับปะรดที่เราจะมาตัดกันครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้ตี 5นะครับ พาควานบิ๊กมา เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วจะพาขึ้นรถแล้วกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาสับปะรดขึ้นรถก่อนนะครับแป๊บเดียว นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครั้งหนึ่งครับนี่ก็เลยได้สับปะรดเต็มรถแล้วครับตอนนี้นะครับ นี่ก็มา ตะวันยังไม่ขึ้นนะครับ กำลังออกสีทองตอนเช้านะครับผม ก็มาอยู่ที่ป่าสับปะรดประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับเนี่ยครับ พาหลานมาเอาครับพอให้น้องช้างได้ทานกันนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ได้สับปะรดเต็มรถแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินทางกลับนะครับ ไปหาน้องใบบุญนะครับไปหา หลายๆเชือกที่รออยู่ครับรออาหารตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยครับ แสงตะวันยังไม่ขึ้นครับยังไม่ทอแสงสีทองเลยนะครับ เราก็ต้อง <coughs> เดินทางกลับแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้ทุกวันนะครับเรามา หาอาหารน้องช้างของเรานะครับไล่สับปะรด นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับเดี๋ยวไปเจอกันที่ สวนช้างวังทองต่อนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะคะทำความสะอาดเสร็จนะคะตอนนี้พ่อกี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วตัดสับปะรดนะคะแต่เช้าเลยนะคะ ไปกับหลานชายนะคะ ตัดสับปะรดให้อาหารนะคะเพื่อจะได้มีอาหารให้น้องช้างกินนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะทุกเชือกนะคะมาดูใบบุญกันนะคะ ตะของเราโหวิ่งรับพ่อใหญ่เลยนะคะ <laughs> วิ่งรับพ่อกี้ใหญ่เลย นี่นะคะ ตุตะของเรา ถอยเลยพ่อถอยดูใบบุญนะคะดูใบบุญกับแม่เหมยนะคะ นี่หนูอย่าออกมาช่วยพ่อจังเลย นี่นะคะสับปะรดของเราก็มาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะทำความสะอาดนะคะ ดูตุตะดูตุตะของเรา
โอ้ เมื่อวานไม่ได้นอนเลยเมื่อวานเนี่ยจากทางคอกเมื่อวาน พ่อไม่ได้นอนเลย
หัวตะไมเลย
นะ เมื่อวานไม่ได้นอนเลยเมื่อวานไม่ได้นอนเลยนี่
พอกีนอนเฝ้าน้องใบบุญทั้งคืนเลยนะคะ
พังคอกพ่อ โดนตีเมื่อวานนี่โดนไม่เลี้ยวอ่ะ นิสัยไม่ดีนี่ไปพังบ้านนี่จะพังคอกไปเที่ยวกลางคืนนี่คนนี้มันไม่ใช่คนธรรมดานะนี่คนนี้นี่ ดื้อนะนี่
นี่นะคะ ดูดีใจนะคะดีใจดูเตะ <laughs> ดีใจมากเลยดูเห็นพ่อมาดีใจโอ้ดูคอกนะคะ คอก
นี่ดูสิ
ของเราก็พังน้องใบบุญพังเรียบร้อยโอ้โหดูทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ดูสิ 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 โอ้จะออกแล้วดูสิโอ้อยากออกดูสิพี่น้องอยากออกอยากออกโอ้อยากออกโอ้ดูอยากออกอยากออกไปเล่นข้างนอก
คอกพังนะคะเมื่อคืน
นี่ออกไปเล่นข้างนอก
พอกีต้องนอนเฝ้านะคะทั้งคืนไม่ได้นอนเลยดูหนูดื้อหนูดื้อเหรอคะ
หนูดื้อนี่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  ปงน้องโอ้โอ้โอ้
โอ้หนูแค่อยากออกไปหาแม่เกดกับพี่บัวตองเนาะลูกเนาะ
ทำไมมันดื้อจังทำไมมันดื้อจังทำไมมันดื้อจัง น่าตีมากน่าตีมากน่าตีมาก คนดื้อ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  สวัสดีครับสวัสดีซีท่านครับกำลังเดินทางมาจากเอาสับปะรดเสร็จพี่น้องนะครับ
นะคะ ตัดมาเต็มกระบะแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวพาออกมาเดินเล่นอยู่แป๊บเดียว มาเดี๋ยวพาออกมาไม่ได้หรอกมันแก้วเยอะยังออกไม่ได้หรอก
Hello, good morning everyone. How are you today?
อยากออกไม่ได้ออกไม่ได้อยากไปเอามันแก้วเช้า
สวัสดีชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ดูน้องตุตะของเรานะ <laughs> เขาเอียงหมดเลย <laughs> น่าจะแม่เหมยช่วยดันลูกๆด้วยหรือเปล่า บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ นี่นะคะ เนี่ยสับปะรดของเรานะคะสวยสดงดงามมากเลย
เดี๋ยวมาดู สิดูสิ
ดูอยากออกช่วยพ่ออยากออกช่วยพ่อ
สีไปสาย สีไปสายเหล่าเพิ่นนี่ สีไปสายเหล่าเพิ่นนี่
<laughs>
สีไปสายเหล่าเพิ่นนี่นี่หมาน้อยพ่อหมาน้อยพ่อหมาน้อยนอตีงอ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 มันเกี้ยว
พ่อกำลังมาเหนื่อยๆลูกอย่าเพิ่งออก
ออกไม่ได้เดี๋ยวมันจะพังเดี๋ยวเขาจะไปพังมันเกลียว
วิ่งจับ
เดี๋ยวเราจะเอามันเกลียวมาให้ช้างทานกันครับซึ่งเมื่อวานเรายังไม่ให้ทานเลยนะครับ มาชมเชือกทานมันเกลียวอุ้ยอะไรอะไรจะออก
พอดีหาอาหาร
เมื่อวานโอ้ยใครพังอะไรในโงหมดเลยนี่
ยากมากเลยช่วงนี้เนาะพอจะปิดปีใหม่นะพ่อนะ
ไหนไหน
ได้มาแต่มันแก้วนะคะ ดูอยากออก โอ้คอกนี่
มันเกี้ยวมันเกี้ยว
<laughs> คอกของเรา
มันเกี้ยว เดี๋ยวจะให้ทานมันเกลียวที่ท่านสั่งไว้เมื่อวานนะครับ เนี่ยเจอเรื่องมันเกลียวไหม
นี่นะคะมันแก้วได้แต่มันแก้วนะคะ
มันเกลียวอะไรกล้วยมานิดเดียวเอง
กล้วยนิดเดียวไว้ให้ใบบุญนะคะเพราะว่า
นู่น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 วิ่ง
ดูวิ่งวิ่งวิ่งหนูดีใจมากเลยหนูเก็บอาการไม่อยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่จ๋าหนูดีใจหนูดีใจ <laughs> โอ้เด็กของเรา กินกล้วยก่อนแล้วมีแต่กล้วยดิบนะคะได้กล้วยสุกมา2 ถุงน้องใบบุญกินแล้วนะคะ
เยอะเลยนะแก้ว
เราก็ไปนั้น หนูดูดีใจมากอาการของเรานะคะน้องใบบุญของเรานะคะ หนูจะได้กินกล้วย
บุญไหมบุญไหม
ยายโกตรงนี้
ฮะ ยายจะไปกินตรงนี้เลย
เกียร์ในพุทธ ลาแซง กีฬาแซง
นี่นะ
โหนสลิงแซงแล้ว
กีฬาแซงดูในที่มา
ดูตุตะดูตุตะยืนกินดีๆลูกยืนกินดีๆ
กินกัน
แมวตันมันเกลียวครับ
แม่ก็ทานมันแก้วนะคะ
ตื่นเช้ามาภารกิจสำคัญเลยพี่น้อง
ได้คนละเข่งๆนะคะ
ต้องยกอันนี้ก่อนเงียบ กินเลยไม่ไว้บินไปดูจอนเกมครับ
รถไฟอยู่นู่นนะพ่อ
ใส่รถเข็นไปก็ได้ เบรกไปก็ได้รุ่นนี้ทหารเก่า
หนักอยู่เด้
คนหนู
20-30 โล
ดูใส่เสื้อไปไรใส่เสื้ออะไร มานี่
ศูนย์อะไรนะ
บุญมานี่บุญ
ศูนย์การบินทหาร
ย่อมมีวันอ่อนแอนะไป
นี่
เดี๋ยวเราจะไปอันนี้กัน ไปให้บัวตองกัน
เอา
บัวตองกับ
มันแก้วให้น้องช้างกันนะคะได้แต่มันแก้วนะคะแม่แม่จ๋า
โอ้ยมองโดนเลยก็มองว่าเลย
โอ้กินเก่งเด้โอ้โห
โอ้เซ็งทะเลอยู่เลยมั้ง
ไฮโล
เซ็งทะเลแบบแรกพัฒนาอยู่คนเองเนาะ
เดี๋ยวไปให้การเกตนะครับ ส่วนนี้ให้ใบบุญ
ดูสวัสดีจ้าค้าง <laughs> สวัสดีจ้า ดูหน้าตาดูหน้าตาหนู
อารมณ์เสียนะอารมณ์เสียดูหน้าตาไม่ค่อยยิ้มเลย
เลยเดิน
อย่ามาแกล้งหนูนะพ่ออย่ามาแกล้งหนูนะ
ไหนไหน ไหนหนู ขอดูหน้าตาหน่อย
หนูโตแล้วนะหนูโตเป็นสาวแล้วพ่ออย่ามาแกล้งหนูนะหนูไม่ใช่ธรรมดานะหนูเนี่ย หนูแรงเยอะนะพ่อนะ ไม่ให้กินเดี๋ยวแกล้งก่อนทำไงเดี๋ยวทำไงเดี๋ยว
จ้าก่อนลูก
มานี่มาจ้าสวยก่อนสิมาจ้าสวยดูก่อนสิ
จ้าขอบคุณจ้า
มานี่ก่อนมาจ้าสวย จ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย
ขอบคุณจ้า
จ้าสวย
ไหนจ้าสวยทำยังไง
จ้าสวย จ้าสวย
จ้าสวย
โดนหอมแก้มโดนหอมแก้ม
ดูตา
โดนหอมแก้ม หน้าหยิกซะเหลือเกินเนี่ยหน้าหอมแก้มซะเหลือเกินอ่ะ เดี๋ยวหอมแก้มก่อนเนี่ยพ่อหอมแก้มก่อนนะให้พ่อหอมแก้มก่อน
เพราะ ไอ้โดดไป
ให้พ่อหอมแก้มยัง
นี่นะ
เดี๋ยวให้พ่อหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนไหนยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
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 นี่โดนหลอกหอมแก้มลูกสาวพ่อยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่ ยิ้มยิ้มกัน
ยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้ม
นี่ดูตาไม่ค่อยพอใจบอกพ่อเดี๋ยวโดนพ่อ
นี่แลบลิ้นนะแลบลิ้น โอ้โหลิ้นแลบลิ้นนี่แลบลิ้น
พ่อเดี๋ยว หนูโดนแกล้งเดี๋ยวหนูแกล้งคืนนะพ่อบอก เด็กดื้อ ทำตาเจียวแหววหน้าตีมาก
กินจุนะคะเขาจะกินกล้วยนะกินโอ้วันละหลายเป็นเครือนะคะโอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วออกกำลังกาย
หน้าหอมมาก โอ้ดีใจดีใจ
ดีใจมากเลยดีใจมากเลย หนูดีใจหนูเก็บอาการไม่อยู่ดูดิ จุ๊บจุ๊บโอ้ไปแล้ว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 
หมดไปแล้ว2 หวี
สามหวี
หวีที่3กำลังเดินทางมาถึง
กินประมาณนี้เลยนะคะ
มาหอมแก้มก่อนอยากหอมแก้มเด็กอยากหอมแก้มเด็กดื้อ ทำไมมันหอมจังเลยนี่ ทำไมมันหอมจังเลยนี่ มาทำนี่ทำนี่จ้าสวยยิ้มก่อนยิ้มก่อน นี่ รักที่สุดในโลกเลยเนี่ย โอ้พ่อจะแกล้งหนูหนูแกล้งคืนนะพ่อนะ
ก็ล่ะ
ฮะ อะไรวะ ทีนี้อาบนเกียร์นุ่มตัวนุ่มนุ่มมุนเลย
บนอะไรเกิดบ่
นุ่มมุนในกระโดดเกียร์ป่ะ นุ่มมุนในเกียร์
ค่ะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมเดี๋ยวเชือกทานกันนะครับ เดี๋ยวให้กาลเกตเดี๋ยว ชมกาลเกตทานด้วย กินอะไรสาวน้อยใบบุญ
อ่ะ ตัวตะของเราลีลาซะเหลือเกิน
ฮะ ดูแม่เกตป่ะดูแม่เกตป่ะ ไปดูแม่เกตกัน
วิ่ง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 เอาเอาเอา วิ่ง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 
ก็กำลังทานครับเดี๋ยวไปเอาให้หลายๆเชือกทานกันนะครับผม อันนี้ได้ทานไปแล้วนะครับ เป็นกาลเกตกับบัวตองนู่นบัวตองก็ทานอยู่นู่น
บัวตองก็ทานแล้วนะคะ บัวตองทานอยู่โน่นนะคะ
ไหนกาลเกตไหนเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะถามกาลเกตนะว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยกาลเกตเขาจะตีหูบ่อยๆนะถ้าเขาบอกอร่อยเขาจะตอบสนองเราแบบว่าเอาใบหูแบบกระดิกบ่อยๆอ่ะเคยดูไหม เกตอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหม ดูครับดูใบหูนะครับเกตอร่อยไหมอร่อยไหมโอ้อร่อยอร่อยดูใบหูนะดูใบหูไหมเขาจะตอบสนองเรา
ฟังออกฟังออก
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยโอ้อร่อยอร่อยโอ้อร่อย ลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโต ลูกสาวรอง
สาวคน
ลูกสาวเล็กลูกสาวเล็กลูกสาวเล็ก
สาวเล็ก
ลูกสาวเล็กลูกสาวเล็กโอ้ลูกสาวเล็กโอ้ลูกสาวเล็ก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 
โอ้
ลูกสาวเล็ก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 อุ้ย
ดูอันนี้พ่อด้วยนะมีการงอนพ่อกี้ด้วยนะพ่อกี้หอมไม่เกตน่ะ
มากินเลยมานี่ เร็วเร็วเร็ว
ลงไม่ได้โอ้ลงไม่ได้ติดขาติดขา ตุตะของเรารีบเกิน ตุตะรีบรีบรีบนะติดขา เอา จะมาหาแม่หรือจะไปหาพ่อ
โอ้ย
อีกเบรกเบรกลูกเบรก
โอ้ย พ่อแกล้งหนูเขาบอกพ่อแกล้งหนู พ่อแกล้งหนูอ่ะ ดูตาดิดูตาดิดีใจมากดีใจมากได้กินดีใจมาก อร่อยมาก ถ่ายรูปหน่อย อร่อยมากไหม อร่อยมากไหม อร่อยไหม ไม่ให้ถ่าย ไหนอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน มานี่ หงุดหงิดหงุดหงิดมีหงุดหงิดมีหงุดหงิดไหนอยู่ไหน
กว่าจะได้กินนะลูกนะ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังอยู่ตรงนี
อยู่ไหน โอ้หนูอยู่นี้่ หนูอยู่นี่พ่อหนูอยู่นี่มองไม่เห็นหนูแล้วหนูตัวเล็กด้วย จ้าสวย จ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย จ้า มันไป4 หวีแล้วเนี่ยนะนี่4 หวีแล้ว
แป๊บเดียวนะคะ ไอ้บุญของเรากินน่าอร่อยมากเลยนะคะ
มี 4 หวีพอตอนเช้ามันกินเยอะ กินเยอะจะตุตะ
<laughs> ไว้
โอเค
<laughs> วิ่งเร็ว
พี่น้องเดี๋ยว อีก 3-4 เข่งเดี๋ยวจะเอาไปให้หลายๆเชือกทานกันนะครับก็ขอบคุณ FC ท่านการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ที่หลายท่านนะครับมอบอาหารเราเดี๋ยวไปดูอาหารที่นู่นก่อนนะครับไปดูอาหารหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่
เดี๋ยวผมจะให้หลายเชือกทานกันต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอสับรถลงก่อนนะครับผม อาบุญ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะแม่เหมยกินแบบนี้เลยนะคะ โอ้เสียงดังฟังชัดเสียงเคี้ยวของแม่เหมย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นี่คือมันแก้วอีกจำนวนหนึ่งที่จะให้น้องช้างทานกันนะครับ
นี่นะคะ ได้ทานทุกเชือกนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ท่านการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนี่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you very much for watching บ๊ายบาย
Thank you very much บ๊าย บาย